BIZARR อย่างนี้ก็มีด้วย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงนี้เช่นเคยครับกับช่วงของร้อยเรื่องเล่าร้านเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้พบกับผม MJ King พีระวัฒน์ อัฐนาครายงานตัวเช่นเคยนะครับในบรรยากาศที่มีการแข่งขันฟุตบอลยูโรกำลังเข้มข้นขณะนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงจะติดหนึบอยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์ของแต่ละท่านใช่ไหมครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าที่ประเทศจีนครับแฟนๆของชาวกวางตุ้งทีวีเนี่ยเขาก็ติดหนึบอยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์เหมือนกันครับแต่ว่าสาเหตุนั้นอาจจะไม่ได้มาจากฟุตบอลยูโรอย่างเดียวมีสาเหตุอื่นด้วยแน่นอนครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูกับตาครับ
Hello，大家好，我係李思琪，我係胡依琪。今晚直播嘅第二場，睇下當地嘅天氣情況。
จะไม่ให้หนุ่มๆเขาติดขอบหน้าจอราวกับติดขอบสนามฟุตบอลยูโรได้ยังไงล่ะครับก็ในเมื่อผู้ประกาศสาวสวยหมวยของกวางตุ้งทีวีในประเทศจีนนั้นพากันนุ่งน้อยห่มน้อยในชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ครับแล้วก็ออกมายืนรายงานข่าวพยากรณ์อากาศของประเทศยูเครนและก็โปแลนด์เจ้าภาพร่วมฟุตบอลยูโร 2012 กันทุกคืนครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าภายหลังออกอากาศได้เพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นหัวข้อสนทนายอดฮิตในโลกไซเบอร์ไปทันทีครับ อีกทั้งหัวหน้ารายการข่าวของกวางตุ้งทีวีนั้นยังโพสต์ภาพผู้ประกาศสาวในชุดบิกินี่ลงในเว็บไซต์อย่างที่เห็นนี้แหละครับก็เลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยฮือฮาแชร์ภาพกันไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยแหละครับ สาเหตุที่พวกเธอต้องทำเช่นนี้ครับก็เพราะว่าเป็นกลยุทธ์เด็ดของทางสถานีที่นำมาใช้เพื่อจะกระชากเรตติ้งจากช่องคู่แข่งอย่าง CCTV ครับ ซึ่งช่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ CCTV เขาได้มีการเชิญหลี่หยุนตีนักเปียโนคลาสสิกชื่อดังมาเล่นเพลงของโชแปงในช่วงข่าวฟุตบอลยูโรนั่นเองครับซึ่งก็นับว่าได้ผลมากทีเดียวเพราะเมื่อถึงช่วงเวลาของข่าวพยากรณ์อากาศทางช่องกวางตุ้งทีวีซึ่งอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนชาวอินเทอร์เน็ตจำนวนมากครับก็จะพากันเปลี่ยนช่องไปดูกวางตุ้งทีวีทันที โดยสถานีกวางตุ้งทีวีนั้นครับได้มีการคัดเอาสาวๆผู้ประกาศมาจากผู้เข้าประกวดนางงามบิกินี่ฉางหลงในเมืองกวางโจวจำนวน 10 คนด้วยกันเพื่อรายงานข่าวช่วงฟุตบอลยูโร 2012 ครับแต่ละคนนั้นมีการกำหนดด้วยนะครับว่าสเปคของเธอจะต้องมีส่วนสูงอย่างน้อย 162 เซนติเมตรอายุอยู่ระหว่าง 18 ถึง 30 ปีครับซึ่งทางโฆษกของสถานีกวางตุ้งทีวีก็ออกมายอมรับครับว่านี่เป็นกลยุทธ์เด็ดเพื่อจะรักษาเรตติ้งเอาไว้ในช่วงที่มีการแข่งขันสูงท่ามกลางการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร 2012 ครับ กลยุทธ์แบบนี้นะครับแหมไม่น่าเชื่อว่าเขาจะนำมาใช้กันจริงๆที่ประเทศจีนเพราะประเทศนี้เองทุกท่านก็ทราบกันดีนะครับว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะมีการเปิดประเทศเนี่ยระบบการปกครองต่างๆแนวคิดขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นประเทศที่ปิดพอสมควรนะครับแต่พอใช้วิธีการแบบนี้ปุ๊บกลายเป็นที่ฮือฮาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า BIZARR อย่างนี้ก็มีด้วย วันนี้ก่อนจะลากันไปผมอยากจะลองใช้วิธีการคล้ายๆแบบที่กวางตุ้งทีวีใช้จังเลยครับไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดรายงานไปด้วยค่อยๆปลดกระดุมไปด้วยเนี่ยจะได้เรตติ้งหรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ดีกว่าฮะพบกันใหม่ครั้งหน้าละกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ดีไหมฮะ อันแน่
BIZARR อย่างนี้ก็มีด้วย